บาคาตุอะราตสัมมาสัมพุทธานะโคตจจาบาคาตอะราตสัมมาสัมพุทธานะโมตจจาบาคาตอะราตสัมมาสัมพุทธธา บูชามหาเติชวันตูมหาเติชวันตูอริชาคอรีชาบูชาพุตตเจ้าการบูชาพระพุทธเจ้าเป็นเหตุนำมาจงเป็นเหตุนำมาซึ่งเดชาลูกข้าพันยิ่งใหญ่ซึ่งเดชาลูกข้าพันยิ่งใหญ่ธรรมะบูชาธรรมะบูชามหาปัญโยมหาปัญโยอริชาคอรีชาบูชา สติปัญญาอันยิ่งใหญ่ซึ่งสติปัญญาอันยิ่งใหญ่สังฆบูชาสังฆบูชาข้าหระพุทธงค์ข้าพระพุทองคพอดีชาพอดีชาบูชาก็ส่งพระเจ้าบูชาก็ส่งพระเจ้าดมเป็นเหตุนามาดงเป็นเหตุนามาซึ่งโพกัสสะอันยิ่งใหญ อันยิ่งยหติโลกนาถังอภิปูชยามะติโลกนาถังอภิปูชยามาสิทธิชโยสิทธิชโยสิทธิลาภสิทธิลาภสิทธิสุขโสสิทธิสุขโสดราวันตุมีก้วันตุมีขอให้ข้าพเจ้าจงสำเร็จขอให้ข้าพเจ้าจงสำเร็จซึ่งชัยชนะลาภสุขโสซึ่งชัยชนะ สุขตลอดไปคืนินมีความสุขตลอดไปคืนินจา่าสาอิมังอิมังสุปะเยนศสนา,ส,านสัมปันงสุปะจเจันศาสนาสัมปนันง Okay. Uh -huh.